ที่ญี่ปุ่นนะครับเขาชะลอครับเขาชะลอการผ่อนปลนวีซ่าให้คนจีนนะฮะ เหตุหวั่นกระแสต้าน over-tourism นะ ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขากำลังเผชิญแรงกดดันเรื่องของการผ่อนปลนวีซ่าท่องเที่ยวให้คนจีนนะครับซึ่งประเด็นอ่อนไหว เป็นประเด็นอ่อนไหวเหมือนในเกาหลีใต้นะ เดิมรัฐบาลญี่ปุ่นตั้งใจจะผ่อนปลนตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมานะครับแต่ถูกพรรค แอล ดี พี ฝ่ายอนุรักษ์นิยมคัดค้านอย่างหนัก ทำให้โครงการถูกพักไว้ชั่วคราว แผนเดิมคือออกวีซ่าท่องเที่ยวแบบสิบปีให้คนจีนรายได้สูง นะครับแล้วก็ขยายระยะพำ เขาเรียกว่าขยายระยะระยะพำนักนะจากสิบห้าวันเป็นสามสิบวัน แต่เมื่อเกิดกระแสนะครับนักท่องเที่ยวจีนและความไม่พอใจต่อปัญหา over-tourism นักท่องเที่ยวล้นเมืองนะครับจึงทำให้รัฐบาลต้องถอยนะครับกับนโยบายนี้ นะครับโพลเผยว่านะครับคนญี่ปุ่น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีทัศนะลบต่อคนจีน สะท้อนว่ากระแสสังคมยังไม่พร้อมนะครับฝ่ายการท่องเที่ยวเตือนว่าการชะลอนี้อาจกระทบเศรษฐกิจเพราะจีนยังเป็นตลาดนักท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น เดือนกรกฎาคมเพียงเดือนเดียวมีนักท่องเที่ยวจีนราว เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คนจากทั้งหมด สามจุดสี่ ล้านคนนะครับนักวิเคราะห์ก็ชี้ว่าญี่ปุ่นต้องหาจุดสมดุลระหว่างรายได้จากการท่องเที่ยวกับความอิ่มตัวต่อสังคมการท่องเที่ยวเกินพอดี นะครับคราวนี้ผมจะผมจะในความคิดเห็นของผมนะเป็นอย่างนี้ครับ คือคนจีนเนี่ยมันมาเที่ยวส่วนหนึ่งครับ คือทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มปิดกั้นกันหมดแล้วนะครับเขายกเลิกฟรีวีซ่ากันหมดแล้ว นะครับมีคือด้วยความที่ตอนนี้จีนเป็นมหาอำนาจครับมีคนเยอะมากมีคนเยอะมีเงินเยอะนะครับมีคนเยอะมีเงินเยอะแต่จริงๆอ่ะคนที่มีเงินเยอะในจีนจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น นะครับมันก็มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมเขาเยอะเหมือนกัน แต่คนจีนเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ครับก็ถือว่าเขาทำงานหนักมาตลอดปีเขาจะใช้เวลาช่วงเที่ยวของเขาเนี่ยปีละหนึ่งถึงสองครั้งนะครับเขาจะมาใช้เงินกันเขาไม่อยากอยู่ในประเทศ นะครับแต่ตอนนั้นน่ะหลายๆประเทศเนี่ยตอนที่เริ่มเจรจาการค้ากับจีนเมื่อ ย้อนหลังไปสักห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยห้าปีเกือบเกือบจะสิบปี นะครับจีนก็ไปเที่ยวเจรจากับทุกประเทศเลยบอกว่านะครับเขามีเขามีประชากรเยอะ นะครับก็จะแลกเปลี่ยนเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนการค้าการท่องเที่ยวกัน นะครับทุกประเทศก็หลงหลงเชื่อ หลงเชื่อนะครับก็เลยเปิดฟรีวีซ่าให้เปิดฟรีภาษีนู่นนี่นั่นให้นะครับเอาสินค้าสินค้าก็ทะลักทะลักเข้าประเทศของตัวเองนะครับจนประเทศของตัวเองเนี่ยละสัมละสายเหมือนกับประเทศไทยเรานี่แหละนะครับ โดนหมดครับอเมริกาใต้ก็โดนแอฟริกาก็โดนนะครับ มีตะวันออกกลางก็ไม่เล่นด้วยนะครับมีภูมิภาคเราก็โดนนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหรือว่า หรือว่าไปทางฝั่งขวาของเขาเนี่ยนะครับเกาหลีใต้กับจีนก็โดน ตอนแต่ว่าผมจะบอกว่าถ้าเกิดมันคนมันไปเที่ยวปกติมันไม่ใช่ปัญหาครับแต่คนที่ไปเที่ยวเนี่ยไปแล้วเนี่ยนะครับชุดแรกๆเนี่ยที่มันไปเที่ยวมันไปทำอะไรรู้ไหมมันไปสำรวจครับมันไป survey ครับมันไป survey หาที่ปักหลักทำมาหากินครับ นะครับเพราะว่ามันรู้ว่าเดี๋ยวคนของมันต้องมาเที่ยวมันก็เลยไป survey ไปปักหลักที่ทำมาหาที่ทำมาหากินกันเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวของมันเองอะ นักท่องเที่ยวของมันเองครับ ก็คือคนของมันมาเองอ่ะแล้วก็มีมามาพักโรงแรมของตัวเองมาเที่ยวสถานที่ของตัวเองร้านอาหารของตัวเองซุปเปอร์มินิมาร์ทของตัวเองนะครับเหมือนที่ท่านสีจิ้นผิงเคยประกาศว่านะครับทุกที่เป็นครัวทุกที่ต้องมีอาหารของคนจีน ทุกที่ต้องมีสินค้าของคนจีนก็คือคนจีนไปไหนไม่อดตาย นั่นแหละ นโยบายเนี่ยผมจะบอกให้ฟังดูฟังดูเนี่ยนะครับคุณผมฟังตั้งแต่ว่าประมาณหลายๆประมาณ ห้า หก เจ็ด ปีก่อนนโยบายเนี่ย ผมพอผมฟังพวกนี้ผมรู้เลย มันมันมันไม่ได้คิดจะแลกเปลี่ยนการค้าใครทั้งนั้นนะครับคือผมจะบอกว่า คือนโยบายของเขาคือเขาต้องครองโลกอ่ะ <laughs> พูดพูดกันตรงๆนะเขาต้องครองโลกครับแต่สิ่งที่ผมจะบอกนะตอนนี้หลายๆประเทศเขาปิดกันหมดแล้วเนี่ยญี่ปุ่นอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็ชะลอชะลอการที่จะผ่อนปลนวีซ่าให้จริงๆจะให้อยู่สิบปีด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับคนที่มีรายได้เยอะๆนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ไงมันเอาปัญหามาให้ครับ มันเอาปัญหามาให้ นะครับ call center สแกมเมอร์การพนันอาชญากรรมทุกอย่างแรงงานทะลักเข้าไปใช้วีซ่าท่องเที่ยวทะลักเข้าไปเหมือนเหมือนบ้านเราเป๊ะครับเกาหลีใต้เขาตื่นรู้ เขาเลยไล่เขาเลยเขาเลยเดินขบวนขับไล่กันออกนะครับเดินขบวนขับไล่ออกนะครับแล้วก็ที่อเมริกาใต้เขาก็ปิดหมดแล้วเพราะว่าเขาถือว่าไม่ทำตามสัญญาของเขาคือฝรั่งเขาไม่เอาเลย นะครับฝรั่งเขาไม่ง้อเลยครับเขาไม่ง้อครับเพราะว่าเขาถือว่าตอนที่คุยกันน่ะตอนที่ดีลกันน่ะนะครับอ่ะจะแลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวกันมึงมาเที่ยวของกูกูไปเที่ยวของมึงมึงซื้อของกูกูซื้อของมึงอ่ะมึงกูซื้อของมึง หรือว่ากูไปผลิตที่บ้านมึงมึงก็เอานะไปตั้งฐานผลิตที่บ้านมึง มึงก็เอาท่องเที่ยวมาให้กูอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนหลังๆมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมึงเอาแต่คนของมึงเองขยายขยายคนของมึงเองนะขยายไปอยู่ที่นั่นที่นี่ไปปักหลักอยู่กันทั้งคือทุกประเทศทั่วโลกอ่ะ นะครับมีแต่คนจีนไปปักหลักนะครับทำมาหากิน นะครับเพราะจริงๆคนของเขาเนี่ยเขาไม่อยากอยู่ในประเทศของเขา นะครับเขาอยากจะมีพื้นที่ของเขาที่เขาเป็นเจ้าของได้เองเพราะว่าการอยู่ที่จีนเนี่ยผมจะบอกให้ใช้ชีวิตอยู่ในจีนนะ คุณไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้นะเป็นของรัฐทั้งหมดนะครับทำอะไรก็ต้องส่งให้รัฐหมดนะครับและรัฐเนี่ย รัฐเนี่ยก็พยายามจะส่งเสริมให้ทำแต่งานงานงานทำอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าประเทศเนี่ยหารายได้จากการนะครับขายชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักกับแล้วก็งานผลิต โอ อี เอ็ม ต่างๆนะครับพอผลิตไปผลิตมาตอนหลังไปก๊อปของเขาหมด ไปก๊อปของเขามาขายหมดนะครับคือทำทำธุรกิจแบบเนี้ยนะครับมันไม่แฟร์ฝรั่งเขาก็เลยเลิกคบฮะเขาก็ไม่เอา เขาไม่เอาด้วยครับ ฝรั่ง คุณคุณสังเกตนะเอาจริงนะผมพูดตรงนะคุณคุณคุณลองดูยุโรปเขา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 ไม่เอาด้วยแล้วเขาตั้งกำแพงภาษีใส่นะครับเขายกเลิกฟรีวีซ่าอเมริกาใต้เขายกเลิกฟรีวีซ่านะครับอินเดียเขาไม่เห็นต้องพึ่งคนจีนเลยครับ เขาไม่เห็นต้องพึ่งเลยครับเขาก็อยู่เขาได้คนก็ไปที่คนทั้งโลกก็ต้องแห่ไปเที่ยวประเทศเขาคนจีนก็ต้องไปเหมือนกันเพราะคนจีนอยากจะไปเที่ยวทั่วโลกเหมือนกัน นะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้คำพูดที่ว่าเอ้ย ต้องต้องเป็นห่วงนะความอย่างที่คุณธนกรหวังบุญคงชนะบอกว่าเนี่ยพยายามอย่าใช้คำว่าจีนเทาเลย นะเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ระดับระหว่างประเทศแล้วคนจีนจะไม่มาเที่ยวนะครับคือคนจีนมันมาเที่ยวอยู่แล้วมึงไม่ต้องกลัวหรอก มันไปได้ทั้งโลกแหละนะครับมึงมึงเก็บค่าวีซ่ามันก็มามันไม่น้อยลงหรอกคนมันอยากมาเที่ยวมันไม่อยากอยู่ในประเทศมันคือในประเทศเขาเนี่ยเขาไม่อยากให้คนออกไม่อยากคนให้คนออกมาเที่ยวมันก็เลยส่งคนมาเปิด เปิดศูนย์เหรียญอ่ะเปิดธุรเปิดทุกธุรกิจมาทุกวงการเลยเพื่อจะรองรับคนของมันเองเงินมันจะไม่เงินจะไม่รั่วไหลนี่คือนโยบายของมัน นี่คือนโยบายของมัน คุณเข้าใจยัง นี่คือนโยบายของมันแต่เป็นประเทศเราเสือกเสือกโง่อ่ะเขาเรียกว่าไอ้พวกไอ้พวกที่มันต้องมีหน้าที่ที่จะต้องหาเงินเข้าประเทศอ่ะพวกรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยหอการค้งหอการค้าอะไรเนี่ย มันมันห่วยแตกอ่ะคุณนึกออกป่ะมันหาเงินไม่เป็น มันพึ่งแต่การท่องเที่ยวไอ้ควายกูอยากจะด่า ขายของอย่างสินค้าเกษตรบ้านเราก็มีเยอะแยะมึงเสียเอารับของเขาเข้ามาแทนที่มึงจะเอาของเราไปขายเขาบ้านเขาคนเยอะอาหารมันแดกก็ไม่พอ อาหารมันไม่พอแดกถูกไหมมึงเอาของเอาของเราไปขายมึงเสือกเอาของเขาเข้ามาทำให้ทำให้เกษตรกรบ้านเราชิบหายวงการท่องเที่ยวเนี่ยโรงโรงแรมเจ้าของคนไทยแม่งชิบหายกันหมดคุณเห็นไหม คือไอ้คนที่มีหน้าที่หาเงินน่ะมันมันหาไม่เป็นไอ้เหี้ยพวกเนี้ยมันมาถึงก็มารับตำแหน่งแล้วก็รับดีลรับเงินเข้ากระเป๋า รับเงินทุนจีน คุณไปดูดิ แม่ง คุณคุณก็รู้ๆกันอยู่ว่ากระทรวงไหนรับต้องรับเงินคนจีนบ้าง นะครับ บัตรประชาชนอย่างเงี้ย บัตรประชาชน คนจีนมีบัตรประชาชนคนจีนมีใบขับขี่คุณว่าเงินพวกนี้มันอยู่ในกระเป๋าใครอะ ทำไมมันถึงขยันเปิดได้จังศุลกากรเนี่ยของเอาเข้ามาเนี่ยเก็บเก็บตงเนี่ย เก็บตงอะตู้คอนเทนเนอร์อะไม่ต้องตรวจสอบเลยสักตู้อะคุณว่าแม่งมีเงินกันคนละเท่าไหร่วะ ไอ้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นอะ คุณไปดูที่แหลมฉบังเลย ไอ้ฝุ่นแดงที่เข้ามาเนี่ยไอ้ฝุ่นแดงไอ้พวกขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มันเข้ามาขึ้นที่แหลมฉบังอ่ะ แล้วมันก็วิ่งส่งไปทั่วทั่วโรงงานของคนจีนอ่ะทั่วทั่วสี่จังหวัด อี อี ซี เลยอ่ะคุณก็ดูเด็ เนี่ยนี่คือปัญหาพอไอ้พวกนี้เข้ามามันเกิดปัญหาครับ มันไม่คุ้มเขาเรียกได้ไม่คุ้มเสียคุณนึกออกไหมได้ไม่คุ้มเสีย คือคือมันเข้ามาคุณได้เสียตังค์จากมันแต่คุณต้องใช้เงินภาษีเนี่ยของพี่น้องประชาชนเนี่ยเอาไปแก้ปัญหาที่พวกมันสร้างเอาไว้เนี่ยไปไม่หมดเลย คุณลองคุณก็ลองคำนวณดูเดี๋ยวว่าเราได้เราเสียอะไร ทรัพยากรธรรมชาติเราที่ถูกทำลายนะครับเศรษฐกิจนะครับ ผู้ประกอบการในในคนคนไทยเนี่ยแม่งต้องล้มหายตายจากกันไปไปกี่ร้อยกี่พันรายกี่หมื่นรายเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาทำลายเข้ามาทำลาย ผู้ประกอบการในบ้านเราเนี่ยโดยตรงเลย นั่นแหละผมถึงได้บอกว่า ปิดบ้านได้แล้วมึงปิดบ้านได้แล้วครับปิดบ้านเก็บสกรีนสกรีนสแกนคนนะครับคัดคนหน่อยมาเที่ยวเนี่ยนะครับฟรีวีซ่ายกเลิกเก็บตังค่าเหยียบแผ่นดินเดี๋ยวมันก็มายังไงก็มามึงยิ่งเก็บตังมันยิ่งมา ถ้ามึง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 ไม่ไม่เก็บตังมันให้มันฟรีมันไม่ค่อยอยากมาเพราะมันถือว่าเฮ้ยมันดูไม่มีของคุณเข้าใจไหม เออเข้าใจยัง